สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาทำหน่อไม้ดอง สูตรอิสานบ้านเฮา สูตรโคราชบ้านเองนะคะ เป็นการทำหน่อไม้ดองประจำปี 2565 แม่มะลิซ้อนก็ทำหน่อไม้ดองทุกปีนะคะ ปี 65 นี้ก็ทำหลายครั้งแล้ว แต่ก็จะถ่ายคลิป ให้ FC ของแม่มะลิซ้อนดูทุกปีค่ะ ปีนี้ก็จะทำหน่อไม้ดอง วิธีทำหน่อไม้ดองก็ต้องปอกก่อน ปอกแล้วเอาส่วนที่ อ่อน ที่สุดนะคะ อ่อนกลาง ส่วนที่แก่ไม่เอา ส่วนที่อ่อนที่สุด แล้วก็ส่วนที่อ่อนกลางๆที่เคี้ยวแล้วนุ่มลิ้นนุ่มฟัน นี่วิธีการปอกหน่อไม้ของแม่มะลิซ้อนดูนะคะ เปลือกของหน่อไม้ที่เป็นส่วนที่อ่อนก็ไม่เอาทิ้งใช้มีดควั่นนะคะ ใช้มีดควั่นเอาส่วนที่แก่ออกเนี่ยเราจะได้เนื้อหน่อไม้เยอะ ส่วนที่แก่ก็ฟันออกเลย แล้วก็ ใช้มีดถากแบบนี้ แกะ แล้วก็ควั่น ในส่วนเปลือกอ่อนกินได้ค่ะไม่ต้องทิ้ง แล้วอร่อยด้วยนะคะส่วนเปลือกอ่อนลองไปทำดู ควั่นควั่นควั่นแล้วก็ตัดค่ะ นี่ได้สองหน่อ ส่วนที่อ่อนนะคะที่กินได้อร่อยนี่ ก็ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้น ก็จะนำไปสับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าเล็กมากก็ไม่ค่อยดีจะฝอยเกินไป ใช้มีดใหญ่ ทั้งสับทั้งหั่นหรือจะใช้มีดเล็กก็ได้ สับแล้วก็หั่นมีดนี้ต้องค่อนข้างคมนะคะ นี่ใช้มีดเล็กหั่นก็ได้ ชิ้นเล็กมากก็ไม่ดีชิ้นใหญ่มากก็ไม่ดี ก็เป็นชิ้นขนาดกลางๆสับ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  บางครั้งสับนี้ชิ้นก็จะหลุดออกมาเลย ก็ไม่ต้องใช้มีดมาหั่นอีกนะคะ ชิ้นของหน่อไม้ก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้น เนี่ยก็จะมีแต่ส่วนอ่อนๆที่กินแล้วนุ่มฟันนุ่มลิ้นไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะสับทั้งหมดเลย สับแล้วก็ใช้มีด อันเล็กหั่น พอสับเสร็จหั่นเสร็จ ก็ไม่ต้องล้างน้ำอีกนะคะ เพราะว่า เมื่อสักครู่เรา ล้างน้ำจนสะอาดแล้ว แม่มะลิซ้อนก็ ล้างมือถูสบู่แล้วค่ะ ก่อนที่จะมาทำ ถ้าใส่ถุงมือก็สับไม่ถนัดนะคะ ล้างมือถูสบู่สองสามครั้งให้สะอาด หน่อไม้ก็ล้างน้ำ 2-3 ครั้ง จนสะอาดแล้วนี่ขนาดชิ้น ก็จะสับให้หมดนี่เลย เนี่ยเห็นไหมคะพอสับ ชิ้นหน่อไม้ก็จะหลุดลงมาร่วงลงมาเลย ส่วนที่หลุดร่วงลงมาก็ไม่ต้องหั่นเพราะว่าชิ้นขนาดพอดีคำแล้ว ตัวไหนยังไม่หลุดก็ใช้มีด ตัวเล็กหั่นบางๆออกมา หน่อไม้หน่อไม่ค่อยใหญ่นะคะ หน่อเล็กๆ ใกล้จะหมดแล้วล่ะเพราะว่าเป็น ปลายฤดูฝนแล้วจะเข้าหน้าหนาวแล้ว หมดแล้วนะคะ นี่เป็นหน่อสุดท้าย สีก็ยังคงเป็น สีขาวเหลืองนวลๆยังไม่ขาวจั๊วะนะคะ ยังไม่ขาวจั๊วะเท่าไหร่ มีกรรมวิธีนะคะ ที่ทำให้ขาวจั๊วะเลยขาวน่ากิน ก็ใช้น้ำดื่มน้ำสะอาดนะคะต้องเป็นน้ำสะอาดน้ำดื่มนี่แม่มะลิซ้อนใช้น้ำดื่ม ก็ใส่น้ำดื่มลงไปให้ท่วมกดดูนะคะ สาเหตุที่ใส่น้ำดื่มเพราะว่า เราจะไม่เปลี่ยนน้ำ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำจะทำให้ หน่อไม้ดองของเรา จะดำนะคะ แช่น้ำไว้ สัก2 คืน แล้วก็เช้าเย็นก็มากด ให้ชิ้นหน่อไม้ จมลงน้ำกดเช้ากดเย็น แช่ไว้ แช่น้ำเปล่า น้ำสะอาดน้ำดื่มไว้2 คืน ผ่านไปแล้ว2 คืนค่ะ ก็สงออกจากน้ำ เพื่อนำมาคั้น เห็นไหมคะ พอแช่น้ำแล้วจะขาวนะคะ แช่น้ำ2 คืนแล้วจะขาวจั๊วะเลย น้ำเก็บไว้ เพราะว่า เอาไว้เติมใส่เกลือค่ะ เกลือนี้ควรที่จะเป็นเกลือธรรมดาไม่เป็นเกลือไอโอดีนนะคะ แต่แม่มะลิซ้อนไม่ได้ซื้อมาลืมไปตลาดลืมซื้อมาก็ใส่เกลือไอโอดีน ถ้าจะให้ดี ต้องเป็นเกลือบริสุทธิ์ไม่มีส่วนผสมของไอโอดีน แต่ แม่มะลิซ้อนไม่มีก็เป็นเกลือละเอียดไอโอดีน ก็ หน่อไม้ที่ทำรุ่นนี้ก็รีบกินแล้วกันนะคะ ก็คงจะไม่ดำเร็วนัก พอคั้นเสร็จก็ชิม ชิมได้ อย่าให้เค็มมาก แล้วก็อย่าให้จืดมาก ชิมขนาดที่เราชอบ ชิมทั้งเนื้อทั้งน้ำ เอาให้พอดีรสกลมกล่อม คั้นไปอีกสักหน่อย เดี๋ยวเมื่อสักครู่แม่มะลิซ้อนชิม เนื้อของหน่อไม้ จืดไปนิดนึง เดี๋ยวเติมเกลืออีกหน่อย เติมเกลือนิดนึง พอดีแล้วเราก็คั้น คั้นให้ เกลือ เข้าไปเนื้อหน่อไม้ คั้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ขณะที่คั้นนี้กลิ่นหอม กลิ่นหน่อไม้ดองโชยแล้ว กลิ่นหอมน่ากิน กินได้เลยนะคะเนี่ย ทำกับข้าวกินได้เลย เพราะว่าเป็นแล้ว ใส่กระปุกไว้ค่ะ กระปุกนี้ ก็ล้างน้ำสะอาดลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ ไม่เต็มกระปุก เดี๋ยวถ้าได้หน่อไม้มาอีกก็ทำแล้วก็ใส่ให้เต็มกระปุกก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เพิ่ม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไป น้ำเกลือที่เราคั้นเมื่อสักครู่ แล้วก็ใส่น้ำเดิมที่แช่ไว้2 คืนที่แล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ กรรมวิธีสะอาดสุด เพราะว่า ใช้น้ำดื่มทำ ใส่ให้ท่วมนะคะ นี่พอท่วมแล้วก็กดกดกดให้เนื้อหน่อไม้จมลงน้ำ หน่อไม้ดองก็จะไม่ดำ นี่พร้อมรับประทานได้แล้วนะคะ หน่อไม้ดองนำไปแกงใส่เนื้อสัตว์ ลด กลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้ โดยเฉพาะแกงปลา นำไป ลาบ นำไปก้อยได้ เคยกินไหมคะ ก้อยหน่อไม้ดอง อร่อยมาก ก็ทำเหมือนก้อยเนื้อสัตว์นั่นแหละค่ะ ก็ ปิดฝาเก็บไว้ กินได้เป็นปีนะคะ พอครบถึงปีหน้าเราก็รีบกินให้หมดแล้วก็ทำใหม่ นี่เป็นการทำหน่อไม้ดอง สูตรโคราชบ้านเอง สูตรอิสานบ้านเฮา ประจำปี 2565 ทำทุกปี หน่อไม้ดองนะคะนำไปผัดใส่หมู ผัดใส่ปลา ผัดใส่เนื้อ อร่อยค่ะ แกงใส่ปลาก็อร่อย แกงใส่เนื้อก็อร่อย ลอง ทำกินดู รสชาติของหน่อไม้ดองนี้จะหอม น่ากิน น่ารับประทาน วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการทำหน่อไม้ดอง ในปี 2565 หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ